ไม่ใช่ปู มัณฑนา ตั๊ก มยุราเปิดใจโดนดารารุ่นน้องยืมเงินยืมคนไปทั่ววงการเฉลยเป็นอีกคน ไม่ใช่ปูมัณฑนาแต่เดาได้ไม่ยาก กลายเป็นประเด็นให้น่าติดตามเมื่อตั๊ก มยุรานักแสดงและพิธีกรหญิงรุ่นใหญ่ได้ออกมาเปิดใจในรายการแฉเมื่อวันที่ 1 สิงหาคม 2567 เผยว่าเคยโดนรุ่นน้องในวงการคนหนึ่ง ขอยืมเงินพอให้ไปแล้วผิดคำพูดไม่ยอมคืนทวงแล้วทวงอีกก็ไม่ได้คืนก่อนจะรู้ว่าไปยืมอีกหลายคนโดนกันทั่ววงการรวมๆแล้วคิดว่ามีถึง 20 ล้าน โดยตั๊ก มยุราเล่าว่าดาราคนนี้โทรศัพท์มาขอยืมเงินตอนที่เธอกำลังอยู่ในร้านทำผมบอกว่าพี่หนูเดือดร้อนเงินมากพอดีลูกหนูกำลังมีปัญหาขอยืมพี่แค่2 วัน โดยคนนี้เป็นคนที่ดูน่าเชื่อถือ และดูเหมือนว่าเดือดร้อนจริงตอนแรกบอกว่าเดี๋ยวโทรกลับแต่คนนั้นบอกว่าต้องการเงินตอนนั้นเลยสุดท้ายเธอเลยใจอ่อนโอนให้ไป100,000 บาทสงสารเพราะได้ยินคำว่าลูก แต่พอครบ2 วันก็ไม่คืนให้ผัดวันไปเรื่อยๆก่อนที่จะมารู้ทีหลังว่าคนนี้เที่ยวไปยืมเงินคนอื่นอีกยืมไปทั่ววงการบันเทิงรวมแล้วน่าจะมี 20 ล้านคนหนึ่งโดน 3 ล้านอีกคนหนึ่งโดน 300,000 อีกคนโดน 200,000 อีกคนโดน 1 500,000 อยากรู้ว่าเอาเงินไปทำอะไรถึงใช้เงินเยอะขนาดนั้น และจนถึงวันนี้ก็ไม่มีใครได้คืนแถมยังไปกู้หนี้นอกระบบแล้วเอาชื่อของเธอเป็นคนค้ำประกัน ตั๊ก มยุราเผยว่ามีดาราคนหนึ่งโดนเหมือนกับเธอเลย คนนั้นอ้างเรื่องลูกเช่นเดียวกันโดนขอยืมตอนที่อยู่เมืองนอกก็เลยโอนให้เลยเหมือนกันคนนั้นโดนไป 300,000 เวลาโทรศัพท์ไปทวงถามก็อ้างว่ากำลังนั่งวิปัสสนาอยู่ในวัดซึ่งบทพูดเหมือนกับที่เธอเจอมาแป๊ะๆจนตอนหลังเธอจึงไม่อยากโทรไปแล้วก็เลยให้ทนายจัดการฟ้องร้องไปตามกฎหมาย หลังจากเรื่องราวถูกเปิดเผยออกมาชาวเน็ตก็พากันเข้าไปแสดงความคิดเห็นคาดเดาไปต่างๆนานารวมถึงโยงไปยังดาราที่กำลังเป็นข่าวเรื่องยืมเงินอยู่ในขณะนี้อย่างไรก็ตามล่าสุดทางตั๊กได้ออกมาโพสต์อินสตาแกรมเฉลยแล้วว่าคนที่เธอกล่าวถึงนั้นเป็นอีกคนไม่ใช่ปูมัณฑนาแต่จะเป็นใครก็ให้ไปเดากันเองแต่เดาได้ไม่ยาก งานนี้ทำเอาต่อมเผือกกระตุกหลายคนพากันอยากรู้ว่าดาราเจ้าแม่ขอยืมเงินคนนี้จะเป็นใครคงต้องรอติดตามกันต่อไป